สิ้นสุดการรอคอยสักทีสำหรับสร้อยคอลายที่ลูกค้าชอบและตามหามานานมาก ลายนี้ก็คือเบ้นกลมที่สามารถห้อยผ่าได้แบบ3องค์ขนาดแบบสวมคอจุกๆไปเลยค่ะ ความแน่นในความโปร่งนั้นเนี่ยก็จัดว่าเยี่ยมยอดมากๆ ซึ่งซอก็สั่งทำขนาดน้ำหนักแบบ 5 บาท 6 บาท และ 7 บาทมาตำให้กับลูกค้าทุกท่านได้รับความสะใจกันไปเลยค่ะ เส้นแรกนะคะก็เป็นน้ำหนักแบบ 5 บาทที่สวมคอได้แบบชิลๆนะคะ ความยาวซอไม่แน่ใจอาจจะอยู่ที่ 26 หรือ 27 นิ้วนะคะ และเส้นที่ 2 คือใหญ่พิเศษเลยจะใหญ่มากใหญ่เบิ่มเวอร์นะคะน้ำหนัก 6 บาทสวมคอได้แบบเก๋ๆและน้ำหนัก 7 บาทนะคะ ก็แอบยาวกว่าเดิมนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็สวมคอได้แบบชิลๆเช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจหรือกำลังมองหาลายนี้อยู่ที่ห้อยได้ 3 องค์ต้องรีบมาตำนะคะ ของดีมีน้อยสั่งทำนานๆก็จะมาสักทีนะคะ ได้แล้วต้องรีบปักหมุดมาหาซอที่ปทุมธานีจ้า